วีดิทัศน์นี้จัดทำโดยคณะกรรมการสภานักเรียนโรงเรียนอนุบาลนครสวรรค์ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาแนะนำการใช้เครื่องลงคะแนนอิเล็กทรอนิกส์ในการเลือกตั้งกันนะคะ
ให้นักเรียนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งมายืนในบริเวณที่กำหนด จากนั้นรอให้มีสัญญาณไฟสีเขียว
เชิญลงคะแนนค่ะ
จึงเริ่มลงคะแนนค่ะ
การลงคะแนนวิธีการคือ กดเพียงหมายเลขเดียว จากนั้นกดปุ่มยืนยันสีเขียวทางด้านล่างขวาค่ะ
ท่านลงคะแนนเรียบร้อยแล้ว เชิญออกจากคูหาได้แล้วค่ะ
ในกรณีที่เลือกหมายเลขผิดหรือเกิดเปลี่ยนใจให้กดปุ่มยกเลิก แล้วกดหมายเลขใหม่ จากนั้นกดปุ่มยืนยันค่ะ
ท่านลงคะแนนเรียบร้อยแล้ว เชิญออกจากคูหาได้แล้วค่ะ
ในกรณีที่ไม่ประสงค์เลือกผู้สมัครผู้ใด ให้กดปุ่มไม่ประสงค์เลือกผู้สมัครผู้ใด จากนั้นกดปุ่มยืนยันค่ะ
ท่านลงคะแนนเรียบร้อยแล้ว เชิญออกจากคูหาได้แล้วค่ะ
เมื่อกดปุ่มยืนยันแล้ว จะไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ค่ะ
ท่านลงคะแนนเรียบร้อยแล้ว เชิญออกจากคูหาได้แล้วค่ะ
เมื่อนักเรียนลงคะแนนเสร็จแล้ว ให้เดินออกตามช่องทางที่โรงเรียนกำหนดไว้ให้ค่ะ
เพื่อให้มีความเป็นระเบียบในการจัดการเลือกตั้งค่ะ และนี่คือวีดิทัศน์แสดงขั้นตอนการใช้เครื่องลงคะแนนอิเล็กทรอนิกส์นะคะ
อย่าลืมมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงของทุกคนด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ